เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูอิทธิพลจากคาจิกิคุณผู้ชมฮะ หนักทีเดียวครับ โดยเฉพาะที่เชียงใหม่เนี่ยนะโอ้โหดินสไลด์ด้วยมีผู้เสียชีวิตแล้ว4คนครับช่วงหน้าครับ
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดตัวตราสัญลักษณ์ Trusted Thailand เร่งเสริมความเชื่อมั่นการเดินทางท่องเที่ยวไทยเตรียมยกระดับผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวผ่าน 4 เกณฑ์ประเมินหลักประกอบด้วยมาตรการรักษาความปลอดภัยทั่วไปการชำระเงินการสื่อสารภาษาต่างประเทศการเดินทางเข้าถึงและเชื่อมต่อระบบขนส่งสาธารณะเริ่มนำร่องโครงการกับผู้ประกอบการกลุ่มโรงแรมที่พักสมัครเข้าร่วมขอรับตราสัญลักษณ์ได้ตั้งแต่เดือนกันยายนนี้ชี้ความปลอดภัยเป็นหัวใจสำคัญของการเดินทาง
ครั้งนี้ก็เป็นการรวมพลังกันอย่างครั้งยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็มาประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าประเทศไทยมีความพร้อมมากเหลือเกินในการเดินทางในการตัดสินใจมาท่องเที่ยวมาลงทุนภายใต้สโลแกนใหม่ที่เราจะได้เห็นนะครับคือ Trusted Thailand เรียกคืนความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยวทั้งไทยและเทศครับ
สวัสดีครับ เราอยู่กันที่หัวหินนำชัยเกี๊ยวปลาเจ้าเก่า ลุยเลยครับ โอ้ นี่จะบอกว่ากอยแบบเนี้ยหาทานยากมาก